อัปเดตในเรื่องของกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลนะครับ อ่ะ ให้ดูอันนี้ก่อน เส้นเนี้ย ก็คือเส้นแบ่งของ เอ่อ ระหว่างอิสราเอลกับตัว เอ่อ ฉนวนกาซานะครับ กาซาสตรัป ในส่วนของฝั่งปาเลสไตน์นั่นแหละ เออ ที่อยู่เนี่ย นะฮะ ทีนี้เนี่ยอิสราเอล เขาก็ใช้ การโจมตีทั้งหมดสองทางด้วยกันนะครับ นั่นก็คือทางอากาศแล้วก็โจมตีทางภาคพื้น โดยเขาเนี่ยจะหยุดยิงวันละสี่ชั่วโมงเพื่อขนคนออก เราก็เคยสงสัยนะ แต่ว่าเราก็ไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงอะ เราก็สงสัยว่าถ้าเป็นเรา เรา <laughs> ไปอยู่แถวนั้นอะ เราจะย้ายไหม ย้าย ย้ายอยู่แล้ว ทุกคนรักตัวกลัวตายเธอ ขนาดน้ำท่วมก็ยังให้ออกเลย นี่ระเบิด ใครจะไปอยู่ นึกออกไหม มันก็เป็นที่ โอ้โห มันเสี่ยงมาก มันไม่ไหว แล้วฉนวนกาซามันไม่เหมือนอิสราเอลที่จะมีเขาเรียกว่า Iron Dome นึกออกปะ ไม่ใช่ว่ายิงอะไรใส่มาแล้วมีแบ็คไม่ มาร้อยลงร้อยนะ เนี่ย ปาเลสไตน์นะ <laughs> มาร้อยลงร้อย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในฉนวนกาซาเนี่ย ถือว่าแบบเสี่ยงภัยสุดๆ เราก็เคยสงสัยว่า เออ ทำไมไม่ย้ายวะ คือเขาก็บอกกันว่า กลุ่มฮามาสไม่ให้ย้าย ไม่ให้ออก แล้วไปปิดกั้นทาง ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยจะมีการหยุดยิงทั้งหมด สี่ ชั่วโมง วันละ สี่ ชั่วโมงขนคนออก ซึ่งเราก็เห็นภาพนะ มันก็มีคลิปออกมา แต่ว่าในภาวะสงครามอ่ะ ฝั่งไหนปล่อยคลิปก็ฝั่งนั้นดูไม่ดีอ่ะ ก็อาจจะเชื่ออะไรไม่ได้ เราก็อยู่ห่างไกลเนอะ ก็ไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์ แต่เอาเป็นว่า ณ ขณะนี้เนี่ย การสู้รบกันเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไอ้วงแดงๆใช่ไหมฮะ เอ่อ ตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ทางอิสราเอลเนี่ยเขาใช้การโจมตีทางอากาศเนี่ยไปโจมตี แล้วจุดเนี้ย ไอ้ห้าจุดเนี้ยเป็นห้าจุดสำคัญที่เป็นจุด สั่งสมกำลังแล้วก็เป็นฐานทัพ ของกลุ่มแกนนำ ฮามาส ก็คือ เรียบ โดนเก็บ แบบสุดเลย โดนเก็บ เก็บไปแล้ว ทีนี้เกิดอะไรขึ้นก็ขวัญหนีดีฟอร์ ใจคอไม่ดีละ อืม ก็เลยคิดว่าสถานการณ์เนี่ยก็อาจจะคลี่คลายลงหรือไม่อย่างไร อันนี้ก็ต้องดูเนาะ ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจะจบ ยังไงบ้าง เพราะว่า อิสราเอลอะต้องบอกว่าเขาเชี่ยวชาญในด้านของแผนที่หรือการโจมตีทางอากาศมาก อิสราเอลเป็นประเทศที่ส่งออกโดรน เยอะมากและผลิตโดรนสังหารให้กับสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้น จี ดี พี ของเขาอะหนึ่งคนอะสามารถ contribute จี ดี พี อะ มากกว่าคนไทย หก คนนึกออกปะ อิสราเอลแล้ว Core Competency ของอิสราเอลคือเทคโนโลยีด้านอาวุธ เทคโนโลยีด้านสงคราม โดยเฉพาะเรื่องของการต่อยอดพัฒนาเรื่องของ จี พี เอส ระบบพื้นที่ต่างๆ นวัตกรรมเรื่องของอาวุธเครื่องดักฟงดักฟังอะไรเงี้ย อิสราเอลคือ number one ของโลก เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> สู้อะไรไม่ได้เลย มันอลังการมาก อาวงอาวุธ แถมอเมริกาก็อัดอาวุธเข้าไปอีก เหนื่อย สู้กับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้บริสุทธิ์เนี่ยเป็นผู้ที่น่าสงสารมาก สงครามไม่มีส่งผลดีกับใครทั้งสิ้น ก็ขอให้จบโดยเร็วครับ แต่ว่าอัปเดตเนาะ ก็คือว่าเขาก็จัดการไปละ ห้า จุดสำคัญของกลุ่มฐานทัพของฮามาสนะครับ